พาดปอถือเกือบ ล้าน ล้านเก้า ล้านเก้าแสนห้าหมื่น ล้านเก้าแสนห้าหมื่นแหมปอถือแหม ปอถือเลขสามตัวตรงๆค่ะ พาด ปอถือป้าร้อยสี่คน ขอโทษด้วยค่ะ ดูถึกเลข สามตัวตรงๆเกือบสองล้าน เกือบสองล้านค่ะล้านเก้าแสนห้าหมื่น ล้านเก้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นหนูถือเลข พี่ออกปอถือเลข ปังมากค่ะหนูโอ้ยขอบคุณนะคะ ถือล้านล้านเก้าค่ะ สุดจริงแม่อุ้ยขอบคุณค่ะวายูดีใจน้ำปอถึก ถึกถึกสามตัวตรงค่ะ ถูกสามตัวตรง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น สภาพเบิ่งมาได้เลยขอโทษ โอ้ย ป้าสองร้อยคนเลยเหรอ ไปดูห้องอีกเนี่ย ค่ะ ป้าถึกสามตัวตรงค่ะคือหมานแทนน้องปออุ้ย ปีนี้ปีปีปีที่แล้วหนูบ่ถือเลขเลย ปีหนูดวงบ่ดีเลย เออ ถึกล้านเว้ยถึกล้านเก้า แต่เออ ยินดีน้ำลาวอาสันขอบคุณเด้อค่ะแม่ถึก ป้าดคนคืออันนั้นแท้คนคือหลายแท้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆคนคนถึกหลายอ่ะแม่ ได้ด้วยค่ะสามตัวตรงหนูบอกคนในในเพจอยู่ค่ะ ป้าหนูดีใจแม่จนบ้านหนูจุกแม่ ยินดีเห็นแต่บ่ได้ขอโทษเด้อค่ะขอโทษหนูดีใจอีหลีหนูขอโทษเบิ่งเปื่อยไปแล้วพุ่นนะ หนูบ่ถึกเลขจ้าเทื่อแม่ อีหลีหนูบ่ถึกเลขเลย หนูบ่ถึกเลขแล้ว ปีนี้นะมันมาถึกบัดนี้หนูน่ะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราเสียเสียเงินหลายแห้งหนูบ่เคยถึกเลขสามตัวปานนี้ ทั้งเออเปื่อยเบิดนะคะตอนนี้ ดีใจน้ำเด้อหล่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สามตัวตรงค่ะถึกสามตัวตรงๆค่ะ สิบ่ได้เดารถแห่อีหลี ปอดีใจ ป้าดแบบ ปังมากค่ะป้าดแม่หนูห้องจนว่า ปอห้องจนว่า ค่ะ เม็ดเดียวจริงๆค่ะหนูบอกคนตั้งแต่โดนแล้วเลขตัวนี้น่ะ เลขเลขมันเป็นเลขที่ว่า ข้าเจ้าออกมา แล้วบัดที่นี่หนูก็เลยหนูก็เลยมาบอกคนอยู่ในเพจจังซี่แหม เออเกือบสองล้านค่ะอีกห้าหมื่นก็สองล้าน ขอยี่สิบบาท <laughs> อีกห้าหมื่นก็สองล้านค่ะ เออ อีกห้าหมื่น ค่ะแมน สิบ่ได้ฉลองรถแห่ไหมตีน้องว่าซั่นค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณโอ้ยหนูถึกเลข หนูมุนเบิดแล้วนี่ ค่ะ ปีเนี้ยเป็นเป็นปีที่แบบว่าปอดเสียนู่นนี่นั่นน่ะหลาย นะคะ อีหลีเดีย <laughs> ดีใจดีใจจนห้องบ่ออกแล้วเจ็บท้องแล้วห้องไปหลายรอบแล้ว ค่ะถึก อีกอีกจักหน่อยกับสองล้านค่ะอีกห้าหมื่นกับสองล้าน ไปขึ้นหนาว่าซั่นขึ้นมาแล้วแต่เปื่อยแล้ว เลขรัฐบาลค่ะ <laughs> เปื่อยเปื่อยแห้งเบิ่งยางวนอยู่นี่ ดีใจน้ำครับเพื่อนว่าซั่นค่ะบืยบืยว่าซั่นมาเต้นรถแห่มือนี้รถเป็นหยังนี่ <laughs> มาเต้นรถแห่มือนี้โลด <laughs> ดีใจน้ำ เออแจมพี่ถือเกือบสองล้านอ่ะพี่บ่ถือเลขโดนแล้ว เออ <laughs> เบิ่งหน้าเอียงกับบ่ขึ้น ให้ตอนใดครับว่าซั่น อันอยู่ในเพจจ้ะอยู่ในเพจ เอออยู่ในเพจค่ะ ขั้นออกตัวนี้นี่ขั้นออกตัวนี้ปอบอกแล้วได้เงินหลายยังมา โอ้ยเจ็บท้อง เลิศคัก เลิศคักน้องสาวขอบคุณค่ะพี่โนต รถแฮ รถแฮพร้อมไปพร้อมแล้วมาเลยมาตอนนี้เลยก็ได้ <laughs> มาตอนนี้เลยก็ได้ได้ยินเสียงห้องบออยู่ฮาคาเฟ่นะ <laughs> ได้ยินเสียงห้องบออยู่ฮาคาเฟ่นะ จนว่าอันสร้างเฮ็ดเฮียนแหม ในกลุ่มก็ให้ค่ะ อ่า จนว่าสร้างเฮ็ดเฮียนเขาเจ้าเศร้าเฮ็ดเฮียนเนาะ <laughs> ดีใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ให้เลขอะไรให้เก้าศูนย์สามค่ะ เจอ เจอแน่นี่ เบิ่งแบบสภาพปอเบิ่งบ่ได้เลย ดีใจค่ะ กล้าออกตัวนี้ได้เงินหลายค่ะ แม่นหนูบอกอยู่หนูบอกในเพจหนูอยู่ค่ะว่า ผมแม่คือกระเซยกระเซิงแท้ เอ่อถ้าถ้าได้ตัวเนี่ย ถ้าได้ตัวเนี่ย หนูได้เงินหลายยังมา ป้าดจนห้องจนเก็บทองแหม พี่ปอให้ในไลฟ์สดติจ้าหนูให้ในไลฟ์สดนำหรอกอะเพจน่ะหนูมีเพจอยู่ ได้โตด ได้โตด แสนหาค่ะได้โตตรงอีกล้านแปด สั้นแหม ป้านบ่เคยถือเลขอีหยังกันมาหลายปานนี้ ปอสั้นแหมใครอยู่กินข้าวก่อน <laughs> เก็บท้องแหม ดวงจริงๆค่ะ บ่ถือโดนแล้วสามตัวตรงปังค่ะขอบคุณค่ะโอ้ย บอกว่าถือโดนอีหลีพี่โนตบ่ถือมาละโดนแล้วค่ะตั้งแต่ ตั้งแต่สิบหก หลายหลายเดือนแล้วค่ะหลายเดือนแล้ว โอ้ย ยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะรถแห่แล้วสั้น จ้า ป้าดบ่คิดว่ามันจะมาให้ตรงๆปานนี้นะความหมายของปอน่ะ เฮงๆค่ะว่าซั่นกีตาร์ขอบคุณค่ะ แม่นหยังเอื้อยเหตุการณ์การเมืองว่าซั่น การเมืองฉันก็บ่ได้สนดอกตอนนี้นะ สามตัวติแม่แม่นค่ะสามตัวตรง สามตัวตรงฉันเถิกสามตัวจงจีใจน้ำเด้อลูกว่าซั่น หนูบ่ถูกเลขโดนแล้วแม่อีหลี หนูไม่ถูกเลขนานแล้วค่ะ เจ็บท้องพอเจ็บท้องพี่โน้ต <laughs> เบาบานเลยสิขึ้นใจเย็นว่าสั่นสั่นแหม สั่นแห้งค่ะอีหลี <laughs> เจ็บท้องด้วยนี่ เสียดายมากค่ะน้องปอหนูบอกในเพจอยู่หนูบอกแต่โดนแล้วหนูบอกแต่หนูซื้อไปแล้วค่ะ เออโตตรง ดีใจน้ำครับรถแฮขึ้นแล้วพี่ปอ แมนแมนเท่าใดค่ะรถแฮขึ้นมาแล้ว หนูนี่สิเป็นลมเลย เป็นยังบอกมาดูว่าฉันฉันถึงเลขสามตัวตรง ป้าด คือจังสิเป็นลมนี่ล่ะ สั้นแหม่ <laughs> สั้นแหม่ เห็นอยู่ตอนไลฟ์สดอะสั้น แม่อีแม่มา แม่มานี่เร็วๆ ป๊าดแม่เกือบ
ไปเอามันจะใส่วะ
เดาเอา
โอ้ย
เกือบสองล้านอ่ะ
โอ้ย
ป๊าดแม่
มา ลูกหลานได้ทุนคืนแล้ว แต่ว่า เอาเนี่ยเอาพ่อเนี่ย โอ้ยได้ทุนคืนแล้วลูกหลาน
แม่ บอซื้อตั้งแต่แรกแล้วไง
บ่แม่ซื้อแต่ตัวศูนย์สอง อ๋อ ได้สามจุดตรงๆ
เออว่ามันออกมาแบบเก้าศูนย์แล้วแม่อย่ามาหาเด้อตอนแรก สามนอกปอ
วันนี้นางมีคนถือบ่
ถือบัก
บ่ศูนย์สามบ่
เออ ไปกันเด้อเดี๋ยวเขาค่อยว่ากัน